สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนึ่งสิทธิโชคอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันที่ 4 เมษายนเราจะทำการเปิดกล่องนี้กันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ ผมขออนุญาตแกะแบบเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าผมต้องมีนัดไปดูพระกับลูกค้าข้างนอกนะครับ ขออนุญาตพี่ๆนะครับ โหกล่องใหญ่มากแพ็คได้ดีมากนะครับ ถ้าจะไม่ผิดอันนี้จะเป็นรอยเท้านะครับ เป็นรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ โห นี่ฮะ เป็นกรอบอย่างนี้ฮะ ผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ ขออนุญาตวางขออนุญาตแกะ โอ้โห แน่นหนาดีมาก โอ้โห นี่นะครับ เป็นผ้ายันรอยเท้าจริงๆนะครับ แน่นหนามาก อันนี้มาจากชัยนาทนะครับ มาจากชัยนาทนะครับ ตรงนี้ โอเค โอ้แน่นหนามาก พี่ท่านห่อดีมากนะครับ นี่ฮะ เป็นรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นรอยเท้านะครับ แล้วก็มีจานเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะครับ ว่าเป็นรอยเท้าเนื้อผงขมิ้นหรือเปล่านะครับ รอยเท้านะครับ จะมีผงขมิ้นนะครับ เป็นผงขมิ้นเล็กๆนะครับ เป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับ คือแท้นะครับ อันนี้คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เดี๋ยวพี่ๆนะครับ รอรับเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนไปให้นะครับ อันนี้แท้ครับ โอเคครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ